โดนตะปูโดนน็อตนะครับ อย่างนี้เส้นลวดขาดเรียบร้อย ปะได้หมดนะครับ สตีมร้อนนะครับ เจียนะครับ เจียด้านใน เจียลวดออกให้หมดนะครับ เจียลวดให้เรียบนะครับ เจียเศษลวดที่ทะลุให้เรียบนะครับ แล้วก็ตะไบรอบแผลด้านในนะครับ แล้วก็เอายางดิบนะครับ ยางดิบ เอาคีมล็อกจับหกเหลี่ยม เอายางดิบยัดให้เต็มรูนี้นะครับ แล้วก็แผ่นปะ ปะแผ่นปะข้างในนะครับ แผ่นสำเร็จนะปะข้างใน แต่ถ้าไม่แผ่นสำเร็จก็เอายางดิบ ยางดิบสองแผ่นนะครับ ปะซ้อนกันข้างในนะครับ ยางดิบสองแผ่น แล้วก็ ยางดิบหกเหลี่ยมยัดให้เต็มรูนะครับ ขึ้นเตาสตีมร้อนนะครับ สิบห้านาทีสุกเอาปลั๊กออกนะครับ รอ รอให้ ยางดิบเย็นนะครับ หนึ่งชั่วโมง เอาออกมาเอาน้ำ เอาน้ำธรรมดาใส่หนึ่งแก้วนะครับ รอสิบนาทีแล้วไปใส่ ยางจะไม่บวม ปะได้หมดนะครับ รูเล็กรูใหญ่ ที่สำคัญ สิบห้านาทีสุก เอาปลั๊กออก ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงคาเตา แล้วก็ออกมาเอาน้ำ ธรรมดาใส่หนึ่งแก้วรอสิบนาทีแล้วก็ใส่ได้เลย ยางไม่บวมครับ แต่ถ้าเราไม่เอาน้ำใส่หรือไม่รอชั่วโมงก็ยางก็จะบวมได้ ปะได้หมด